โคโดโมะ
<laughs> อะไรนะอะไร
โคโมโดะ คามาโดะทันจิโร่ค่ะ
อะไรเทพซ่าปาระเบิด
อันนี้สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะคะเนี่ยก็จะมาเล่น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับช่องยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะคะ ชื่อมิชิโกะค่ะ
ขาดา
ทีนี้เราจะมาใส่ชุดปาเจนะคะ ชุดปาเจครบรอบ1 ปีค่ะ
ว้าวเป็นชุดที่แฟชั่นที่เก๋มากๆค่ะ
ใส่ทำไม ใช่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 ค่ะ
เวลาโดนตีจะมีเอฟเฟกต์พิเศษด้วยนะคะ
โอ้ยไม่มีค่ะ
<chuckles> จะเอาโอโนะไปนะ
โอเค
ไปค่ะ เออ
ตายแล้ว
จะรอดจะเถิด เทพซ่า น่าจะฉ่ำอยู่ เกิดอยู่บนศาลสูงจ้าเป็นคนชั้นสูงเนาะ
เกิดตรงสุสานค่ะ ตรงสุสานค่ะ เออคามิโกะค่ะคา
อุ้ยทุเรศด่านเนี่ย
ด่านนี้ไม่ได้เลยอ่ะยาก
กูไม่น่าเอามาเลย อุ อุมาวดีปิมปา
E Q Q แอบยาก
ไม่แอบอะยากเลย
เออ วางขนเป็นด้วยอ่ะ
อุ จ้าเราออกกัน
เออ
<chuckles>
ไม่ได้
เจนแย่งกูจ้าอาจารย์มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
สุดทันสุดทัน ดีมเห็นไหมมันไม่มามันเอามิมิวโอเคมันมาละ
ไปละ
มึงมันจะวางโขนนะ
มา
มันวางกูก็แกะมันวางฉันก็แกะ ว้าย
เป็นไงล่ะแกะล่ะ
มันอยู่นี่สันกลาง แกะต่อไม่รอแล้วนะ
<chuckles> เก่ามาก
เออ
แกะอยู่แกะอยู่ แกะฉ่ำเลยกูอะ
เรียบร้อย สวดต่อ
อย่านะเกวนเน็ตเกวนเน็ตฉันขอ
ตัวไล่เรื่อยๆไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เกวนเน็ต โอเค
วางขน
มาสุสานเหรอ
มันแปะมันวางขนอยู่สันกลาง แกะรัวๆอยู่ วางต่อเลยสิจ๊ะ มันทางวิธี ทีโซนวิธีเป็นนะมันจะโซนวิธีมันโซนวิธีเป็นมันเล่นรู้เรื่อง
ทุเรศ
โสดไม่ดี คิดว่าเป็นคามิโกะก็จะโซนโซนโซนอย่างเดียวเลยเหรอ
ตึ๊บ
ตัวไล่เรื่อย
ฮะ ของเราน้ำมนต์โอเค จากูเอาน้ำมนต์ฝ่าพระเปียกมา
ๆไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
โอเค ขอความช่วยเหลือพี่ได้นะตลอดนะคะเพราะว่าพี่จะเอาน้ำมนต์เทพ
ค่ะ
ฝ่าพาเปี้ยงใส่มัน
เออ ตัวอะไรเรื่อยๆวางขน
เดี๋ยวสวดก่อน สวดแล้วนะ
โอ้ยเฮียมาสะบัดมาสะบัดตัง ใครมาสะบัดตัง โอ้ยมีแผลติดเชื้อแผลติดเชื้อ
อ่ะฮะ
เคิร์ดอะไรอ่ะ ไม่ได้ละ
ไปทางไหนบอกหน่อย
นี่
ศาลกลางใช่ไหม
ใช่ ไม่รู้ แกะขนอยู่ น่าจะไปศาลกลาง
ทางไหนฝั่งไหนสันสูงหรือ
ฝั่งซ้ายมึงอ่ะไอ้ยฝั่งซ้าย NK มีไหม
เจอละโอ้ยมันมาอันนี้กูอะ ฝ่าผ่าเปี้ยงนี
เกิ่ด
<laughs> โดนฝ่าผ่าเปี้ยงกูฝ่าผ่าเปี้ยงว้าย ผ่าเปี้ยงไหมล่ะ
สดต่อไม่รอแล้วนะ ใกล้เสร็จแล้ว อุวิธีใกล้กันเกินอ่ะ
มา แอบอุ อีกวิธีหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ อ๋ออยู่หลังนี้
ใกล้เสร็จแล้วเจอยาไหมเนี่ย
โควิด-19
อีกวิธีเท่าไหร่
ไม่มีใครสวด
ว้าย
จ้าไม่เป็นไรกูจุดอีกใหม่อยู่ เดี๋ยวเพื่อนตาย
มันอยู่ใกล้โอเค เคิร์ดอะไรอ่ะ เพิ่มบัตรลัดแน่เลย32
อุ้ยเพื่อนตุยมึง
ไม่เจ๊ง
เฮ้ ยว้ายกูไม่เลิกตีนมันนะมึงกูไม่เลิกตีนมา ไม่ไล่นะไม่ไล่ ขออนุญาตแกะก่อนนะคะจามเพื่อนเหมือนเพื่อนจะลากไปหามึงอ่ะ
กูสวดละ มัน MK ชูได้ไหม
รูปได้สิได้
โดนไล่ sorry
Sorry ถ้าไปทำให้แฟนใครแต่มารู้สึกดีอ่ะ
โอเค โดนไล่เรื่อยๆ
อ่า
โอ้มอสะบัด
มิวมิว มิวเอาน้ำมนต์กูไปไหน
โดนแน่เลย
ยาอยู่ไหนไม่ออกเลยเหรอ
โอ้โห
ไปสวดก่อนเด้อ ตรงนั้นมียันอ่ะจ้ะฝั่งนู้นอ่ะ
เอ้ยยา
มาพับ
อยู่นี่ ยาเด่นนั้นตรงนั้น ให้ไม่มิวเต้น นะ
เอาพิธีลดหมดเลยอีเหี้ย ตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
พิธีลดหมดเลย
จบมีมือตาย
มันไปทางไหนอ่ะ
กินแล้วกัน
มาหาพิธีได้เลย
เดี๋ยวชุบให้
ตกใจหมดทุกอย่าง ถ้ามันมาบอกนะ
โอ้ย ลืมดู
มาปะ
มันไปหามึงไปหามึง
พาเปี้ยงไปเลยอีดอก เฮ้ยมันโซนอ่ะ
Go
มาเอาควินเน็ตอ่ะ ควินเน็ตลุยลุยปะน่ะ ควินเน็ตไปแล้วมึง ควินเน็ตไปไม่รอดแล้ว
ไม่จริงอะ ไม่จริง
จ้าแล้วมึงชุบอยู่นั่นอ่ะ
คนไทยหมดเลยอะ ชุบเรียบร้อย
อุ้ยกูทำอะไรอ่ะจ้ามันไปหามึงมันไปหามึง
อีกแล้วกูติดขน
อุ้ย มันไล่ไม่มีใช่ไหม
ใช่
ดูไปสวนให้
เออ
เหี้ยเอ้ย 0% ได้เลยอุ้ยลดเร็วจังอ่ะ
เราจะตายห่ากันหมด
ไม่ไล่แล้วใช่ไหม
อะไรไม่ได้แล้ว
ไล่ไล่ไล่ฉันเลย
มันเอามีมิว
ไล่ฉันไล่ฉัน มีหมออ้อยเต็มเลยอ่ะ มึงอยู่ไหน
กูได้ยายเข็มหนึ่งได้ยายเข็มหนึ่ง
เต้นเลยเต้นเลย
กูติดขน
อุ้ยเอากูไม่ตีวะกูกำลังพิมพ์ อุ้ย
มันไม่มีใครแกะขน
อีเคมึงอยู่ไหน
ไม่มีใครแกะขนให้อ่ะขนอยู่ตรงหน้าเลย
กูกำลังพิมพ์บอกเพื่อนอ่ะ มิวมิวตุย
ตาย มันเคมาเอายา
อีเคมึงอยู่ไหน
นี่นี่นี่เคมึงอยู่นี่
ตาไปสวด มันปะมันไม่อยู่กูนะ น่าไปโซนสัตว์กลาง
หาตะปูปัก หาตะปูปัก
มามามาปาจะออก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 
หาตะปูปัก มันเอามึง
ไอ้กูรู้สวดสวดเลยสวดเลย
โอเค
ไปแล้ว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 
หาตะปูปักให้มันวิ่งไกลๆอ่ะ
กูยังยึกยักมันอยู่
ไปยัง
ไปแล้ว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  ตรงนั้นมียัน อาจจะปูปากก่อน
เอ
โอ้ตะปูอยู่ไหนเนาะโทษทีก็มันดูดี อุ๊ย เอาเนี่ยมึงหลุดไม่บอกอ่ะ
เอา มันพังวิธีมันก็ไปเลยอะ
จบกูนึกว่าอะไรอยู่มึง
ขอโทษ
เอากูอยู่เอากูอยู่เอากูอยู่
ชิบหายกิจจะตายไหมเนี่ย
อุ้ยกูไม่ตาย
ขนมันวางไม่หยุดเลยอะ
แต่ได้จะตาย ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มันวางขนไม่หยุดเลยได้ฮิตหนึ่ง MK
อุ้ยไม่ตายอีเหี้ย ยังรอดยังอยู่รอด
สวด
I will survive จะตายแล้
คิวคิว
วอุ้ยไม่ตาย
บอกแล้ว
ชีวิตกูดับแล้วล่ะจ้า
ก็ เอามึงสุดใช่ไหม
ถูก กูเราไปทางมึงนะจ้ากูขอโทษกูไม่มีที่เล่นแล้ว
ก็คงสวดไม่น่าทัน
กูเข้าโอ่ง เข้าโอ่งทันค่ะสาว มาอะไร
มันไปแวะพิธีมันแวะพิธีโอ้โหคือมันไม่สวดเลยอะหายา
โอเค
มันอยู่ตรงมันอยู่ตรงสุสานมันกำลังข้ามสะพาน
โอ้เสียดายอ่ะ
มันไปหามึงแล้วมันเข้ามันไปหา
มาด้านหลังตรงนี้ปะ
ใช่ไปด้านหลังไปด้านหลัง
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็นชิบหายเกือบตายอีอ่ะ ตายแล้วอุ้ยอุ้ย เหมือนลืมพูดซิปมันเคยอยู่ในคลิปกูด้วยอะมึง
อ้าวเหรอ
เออคลิปคามิโกะเหมือนกันนางมาพิมพ์อยู่ว่าลืมพูดซิปคือฉันเอง อีดอก แค่คงฟังดูฉันก่อน จะช่วยไม่ได้คลิปนี้คงไม่เอาไปลงหรอกเบื่อ
ไม่นะ กูเอาลง
ไป
ไม่รอดแล้ว
มึงจะลงตอนมึงตายนี่นะ
ไม่รอดแล้ว
เนี่ยจ้ะ นางรู้จักพวกเราสองคนไง
อ๋อเหรอ
เพราะเราเป็นยูทูบเบอร์
<laughs>
นางก็เลยทำทีเล skill ใส่เรา
เย้ ดีด้วยค่ะ